สารเคมีที่มาจากผลไม้นะครับ
อ๋อครับ
มันมะละกอบางทีมันล้างไปมันอาจจะล้างไม่ได้ไม่ดี ก็เลยปอกเปลือกให้นกเลยจะสบายใจกว่านะครับ
อ๋อครับ
เจาะก็เจาะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ
นี่ดูวิธีนะครับ
ครับ ก็จะเจาะประมาณนี้ครับ
นกจะกินได้เยอะกว่าเดิมนะครับวิธีนี้
ครับ มันจะช่วยให้นกกินได้เยอะแล้วก็สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อ่า นะครับ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนี้ครับ คือไม่ต้องเอา
เรามาดูเทคนิคการดีท็อกซ์และการถ่ายพยาธิของคุณบอยบ้านไผ่กันนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไง
ก็ผมจะ ดีท็อกแบบวิธีธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ ก็ใช้ผลไม้ตาม ท้องตลาดทั่วไปที่มีอยู่ก็คือใช้อยู่สองอย่างครับ ก็จะมีกล้วยน้ำว้า นะครับ แล้วก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับที่ใช้อยู่นะครับ มีอยู่สองอย่างที่ใช้ในการดีท็อกลำไส้นกนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับที่ดีในการดีท็อกนะครับ มันจะต้องใช้อยู่ในลักษณะของกล้วยที่เป็น สุกแบบห่ามๆนะครับ ติดเขียวมาก นะครับ ติดเขียวมากๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเหมือนจะมียางอยู่ภายในอยู่นะครับ ยางอยู่ภายในอยู่แล้วทำให้มันทำให้ พยาธิมันออกมาเยอะดีอย่างเงี้ยครับ ก็วิธีการนะครับ ก็จะ เหมือนเดิมครับ ตัดกล้วยมาครึ่งลูก นะครับ แล้วก็จะเป็นการเจาะเหมือนเดิมครับ ให้นกกิน นะครับ เจาะเหมือนเดิมครับ เจาะให้นกกินครับ เจาะแบบนี้ครับ เพื่อที่จะให้นกได้กินได้มากที่สุดครับ ผมจะเริ่มให้นกกินตั้งแต่หกโมงเช้า นะครับ ให้กินหกโมงเช้าเพียงอย่างเดียว เอาน้ำออก เอาอาหารเม็ดออกครับ ให้เหลือเฉพาะกล้วยเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ ในการกิน นะครับ กินจนถึงแปดโมงเช้า นะครับ กินจนถึงแปดโมงเช้า แล้วค่อยให้เอา น้ำมะพร้าวนะครับ ไปให้นกกินนะครับ น้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวที่ดีต้องเป็น มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ควรก่อนที่จะให้ก็แนะนำให้ชิมก่อนนะครับ ว่าน้ำมะพร้าวมีรสชาติหวานไหมนะครับ ถ้าน้ำมะพร้าวมันเปรี้ยว นกมันจะไม่ค่อยกิน
อื
นะครับ บางทีมะพร้าวมันอ่อนเกินไปอย่างเงี้ยครับน้ำครับ
ม มีวิธีสังเกตมะพร้าวด้วยนะครับ
บางทีถ้าเราใส่เข้าไปน้ำมะพร้าวมันรสชาติมันไม่ได้ นกมันกินน้อย ทำให้ไม่ค่อยได้ผลนะครับ มะพร้าวก็เป็นมะพร้าวที่เหมาะในการดีท็อกก็คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมและก็หวาน นะครับ ใช้อยู่สองอย่างครับในการดีท็อกนะครับ อันนี้ให้กินตั้งแต่หกโมงเช้า นะครับ จนถึงแปดโมงนะครับ แล้วก็ถึงแปดโมงเช้าค่อยเอาน้ำมะพร้าวไปให้นกกิน เอาน้ำนะครับ เอาเฉพาะน้ำสดๆนะครับ ให้นกกิน ให้กินจนถึง บ่ายสองเลยก็ได้ครับนะครับ ให้กินจนถึงบ่ายสอง พอดีผมได้ทำไว้รอรายการอยู่สองตัวนะครับ เป็นนกที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดผ้าให้ดูว่าแต่ละตัวนี้ผลที่ออกมานี้จะ
อืม
เป็นยังไงบ้างนะครับ
เรามาดูกันนะครับ
อันดับแรกเนี่ยผม อันดับแรกผมจะพาดูขี้นกก่อน คือขี้นกที่ ที่ยังไม่ไม่ไม่เคยได้ได้รับการดีท็อกสักทีนะครับ อันนี้คือขี้นกที่ จะมีเศษดำๆ พวกนี้จะเป็น ที่มันเกาะอยู่ตามลำไส้ที่มันไม่ได้ดีท็อกมานานแล้วนะครับ มันจะเป็นขี้นกออกมาเป็นลักษณะดำๆหน่อย นะครับ ลักษณะดำๆหน่อย แล้วก็จะมี เหลืองๆติดช่วงปลายๆนะครับเหลืองๆติดช่วงปลายๆอยู่นะครับ
อืม
นะครับ พอดีท็อกออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้น่าจะไม่ได้ดีท็อกนานอยู่ครับ น่าจะไม่ได้ดีท็อกนาน ก็จะเป็นในส่วนของน้ำมะพร้าวแฉะออกมาอย่างนี้เลยครับ
นี่ครับ ออกจริงๆนะครับ
อืมครับ แล้วก็จะมีในส่วนของละอองต่างๆ ที่มันขึ้นลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาตามตามน้ำน้ำมะพร้าวเงี้ยครับ เอ่อที่ว่าเป็นพยาธิแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่พยาธิไหมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่าจะออกมาเป็นเส้นๆครับ
โอ้เป็นเส้นจริงๆนะครับ
นี่ก็คือจะเป็นลักษณะเป็นเส้นๆอ่าอันนี้เป็นเส้นๆเลยนะครับ อันนี้เขี่ยให้เห็นเลยนะครับ
ผมว่าน่าจะพยาธินะผมว่า
<laughs> ลักษณะมันจะคล้ายๆ
ออกจริงๆนะครับผม
นะครับลักษณะมันจะคล้ายๆแต่ผมยังไม่ได้ดูว่าเป็นพยาธิจริงหรือเปล่าว่าเพราะว่ายังไม่ได้เคยได้ส่องกล้องดูว่าเป็นใช่พยาธิไหมแต่บางทีมันก็ดิ้นให้ผมดูนะครับว่าเออมันเป็นอาการแปลกๆนะครับ อันนี้อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือตัวที่หนึ่ง
อืมตัวแรกนะครับ
ที่ที่ผมดีท็อกไว้นะครับ
ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ
นกเพิ่งมาใหม่ครับดีท็อกล้างลำไส้
มาใหม่นี้คุณบอยก็ ดีท็อกให้เลยนะครับตัวนี้
ครับ อันนี้กล้วยที่นกกินเมื่อเช้าจากหกโมงถึงแปดโมงเช้านะครับ
อื ม
อ่าแล้วก็น้ำมะพร้าวที่ผมให้กิน นะครับเมื่อเช้าตั้งแต่แปดโมงจนถึงตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงนะครับนกจะกินถึงระดับลงมาระดับอยู่พอสมควรในปริมาณที่มากนะครับก็ ไม่ควรที่จะใส่มะพร้าวกับน้ำมะพร้าวเอ้ยใส่ใส่กล้วยกับน้ำมะพร้าวพร้อมกัน เพราะว่ามันจะทำให้นกเลือกกินเฉพาะน้ำมะพร้าวอย่างเดียวทำให้ไม่ได้ผลต้องให้กินกล้วยก่อน
อ๋อ เรา เราต้องใส่กล้วยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องใส่กล้วยก่อนบังคับให้นกกินกล้วยให้มากที่สุดก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยเอาน้ำมะพร้าวให้กินนะครับเป็นน้ำมะพร้าวสดๆมะพร้าว
อืมใส่เต็มถ้วยเลยใช่ไหมครับเวลาใส่
ผม นกจะกินน้ำมะพร้าวค่อนข้างเยอะมาก นะครับ
อ๋อ
น้ำมะพร้าวค่อนข้างเยอะมากก็เลยใส่ดูเราจะได้รู้ว่าปริมาณว่านกมันกินไปมากขนาดไหน นะครับนี่ก็คืออันนี้ก็คือวิธีวิธีหนึ่งดูอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับ นะครับ ขี้นกจะเป็นขี้ที่เม็ดค่อนข้างใหญ่นะครับเพราะว่าผมได้เจาะให้นกกินนะครับอันนี้ชัดเจน
โอ้โห ขี้สวยมากนะครับ กินกล้วยออกมาแล้ว
นะครับ อันนี้ขี้อันนี้ออกมาตอนแรกครับจะเป็นสีดำๆหน่อย
อืม
นะครับก็ค่อยๆขาวขึ้นมาเรื่อยๆขาวขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่ามันขูดมันขูดมากับลำไส้ของนกเพราะว่าตัวนี้มัน มันเจาะกินไปค่อนข้างเยอะ
โอ้ตัวนี้กินเยอะเลยนะครับ
นะครับ <laughs> ตัวนี้เจาะกินไปค่อนข้างเยอะนะครับมาดูพยาธิของตัวนี้ครับ ตัวนี้จะกินน้ำมะพร้าวค่อนข้างเยอะมาก นะครับมาดูพยาธิตัวนี้น่าจะ
โอ้โหเป็นเส้นเลยนะครับตัวนี้
เอ่อตัวนี้ออก เป็นเส้นออกมานะฮะอันนี้ อันนี้ ก็ยังไม่ถือว่ามากเท่าไหร่นะครับ นะฮะอันนี้ก็น่าจะใช่พยาธินะครับ นะครับ นี่ครับเป็นตัวประมาณนี้ครับถ้าแยกออกมาจากกล้วยนะครับ มันจะออกมาเลยครับ นะครับก็ถือว่า ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ
เห็นผลจริงนะครับ วิธีนี้นะครับ
เออ
ลองไปทำดูนะครับ
อันนี้ตัวใหญ่นะฮะอันนี้ตัวยาวๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ นี่ครับจะประมาณประมาณนี้ครับยังไม่แน่ใจครับว่าใช่ไหมเพราะยังไม่ได้เคยได้ส่องกล้องดูเลย
อื้อหื อ
นะครับนี่ก็เป็นวิธีการดีท็อกแบบ แบบวิธีง่ายๆแบบวิธีธรรมชาตินะครับแล้วก็ราคาประหยัดด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเพราะว่ามันใช้แค่ น้ำมะพร้าวแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับที่ เอาเน้นปริมาณที่สุกแบบห่ามๆ ติดเขียวมากติดเขียวมากๆอย่างนี้ครับ
นี่ครับ
เจาะให้นกกินอย่างนี้นะครับ
กล้วยก็ต้องเลือกแบบขนาดแบบนี้นะครับ
ครับ อย่า
ห่ามๆติดเขียวนะครับ
อย่าเอาสุกมากเกินไปครับแบบนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ผล นะครับต้องติดเขียวแบบนี้ครับ นะครับแบบประมาณนี้ก็พอได้อยู่ครับแต่ถ้าได้แบบนี้
อืม
ดีมากเลยครับ ได้แบบนี้ดีมากเลยนะครับสำคัญครับ กล้วยก็ต้องล้างทุกครั้งด้วยนะครับ บางทีนกบางตัวมันเล่นเปลือกเล่นอะไรกินเปลือกจิกเปลือกเล่น
นี่ครับ มีหญ้าเข้ามาด้วยเนาะ
ครับเพราะว่าบางทีกล้วยบางบางบางเจ้าเขาบ่มบ่มแบบใช้แก๊สหรือว่าบ่มแบบ บางทีมีสารเคมีที่เขาฉีดไม่ได้ฉีดกล้วยหรอกแต่มันมาตกตะกอนที่เปลือกกล้วยของเรา มันละอองมาโดนอย่างเงี้ยครับก็เพื่อเพื่อความสบายใจของเราผมก็ผมก็จะล้าง <laughs> ล้างทุกๆอันเลยอย่างเงี้ยครับล้างทุกอันในการเลี้ยงนก
นี่ครับ เทคนิคของคุณบอยการเลี้ยงนก
ครับ ครับ
คนรักนกจริงๆนะครับ คนนี้ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ
อืม ตัวนี้นกใหม่สองตัวครับดีท็อกลำไส้ นะครับลองมาใช้ดูได้ครับเผื่อได้ผลก็ก็ก็ค่อยค่อยทำต่อก็ได้ครับ
อืม
นะครับ
การดีท็อกนกนี่คุณบอยมีวิธี ดีท็อกหนึ่งเดือนดีท็อกกี่ครั้งครับ
ก็ ของผมมันจะเป็นนกแข่งนะครับการแข่งนกมาแต่ละครั้งคือผมต้องมีการดีท็อกอยู่นะครับ ก็หลังจากแข่งนะครับผมก็จะมีการดีท็อกสมมุติว่าผมแข่งวันอาทิตย์นะครับวันจันทร์ผมจะมีการดีท็อกทุกครั้งนะครับที่ไปแข่งกลับมานะครับ นกทุกตัวที่ไม่ใช่นกแข่งผมก็ดีท็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้นก สมบูรณ์ขึ้นนะครับในการดีท็อกของนกผมนะครับก็เลยได้ได้ได้ดีท็อกให้นกนะครับ สัปดาห์ละครั้งก็ได้หรือ
อืม
เดือนละสองครั้งก็ได้อย่างเงี้ยครับสอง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 อาทิตย์ต่อครั้งหนึ่งก็ได้เงี้ยครับมัน มันมันได้หลายอย่างนะครับว่าเราจะชอบแบบไหนว่างช่วงไหนหรือว่าเดือนละครั้งก็ได้นะครับ
อืมเดือนละครั้ง
นก ครับนกนกที่ไม่ได้ใช้วิตามินนะครับก็ต้องดีท็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นการขับสารต่างๆที่ตกค้างอยู่ในตัวนกนะครับแล้วก็พวก ลำไส้พยาธิที่มีอยู่ในลำไส้อะไรพวกนี้ครับมันจะขับออกมาให้หมดเลยมันจะช่วยให้นกสมบูรณ์ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสุขภาพนกนะครับแล้วก็ การขับถ่ายนกดีขึ้นนะครับสุขภาพขนสุขภาพภายในดีขึ้นหมดทุกอย่างเลยครับสำหรับการดีท็อกนะครับช่วยได้ดีมากนะครับก็เลยทำกันแต่ผมนี่จะใช้ดีท็อกทุกๆหนึ่งอาทิตย์นะครับหลังจากแข่งก็คือผมที่อีสานจะแข่งวันอาทิตย์วันจันทร์ผมจะดีท็อกทุกตัวเนี่ยครับ
อืมครับผม ดูสังเกตได้นะครับดีท็อกออกมาแล้วดูวิธีการร้องเสียงนี้เต็มมากเลยนะครับ บ่งบอกถึง คล้ายๆว่านกมันสบายท้องยังไงเนาะ
สุขภาพภายในของนกค่รับ
<laughs> นี สุขภาพภายในนะครับ
ครับสุขภาพภายในเขาดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
น้ำเสียงการร้องออกมาก็ ก็ใสก็ชัดเจนนะครับ ร้องเต็มร้องสุดทุกสำนวนนะครับ การร้องของนก นี่คือการดีท็อกการถ่ายพยาธิของคุณบอยบ้านไผ่นะครับ เทคนิคดีๆที่ พี่ๆน้องๆที่เริ่มเลี้ยงใหม่ อาลองใช้ดูนะครับ เทคนิควิธีนี้ครับ
สำหรับนกใหม่นะครับที่ ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับที่อาการต้องเจอก็จะเป็นในส่วนของ ถ้ามาวันแรกเนี่ย ทั้งร้องทั้งลิกนะครับทั้งเบิ้ลนะครับที่เราเจอกันนะครับแล้วก็วันที่สองนะครับก็จะมีการร้องมีการเบิ้ลมีอะไรปกติแต่วันที่สามครับนกใหม่ก็จะมีฟอร์มที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เริ่มที่จะไม่สู้นกบ้างล่ะนะครับแล้วก็ร้องน้อยลง แล้วก็มีอาการดิ้นเห็นหน้าเจ้าของใหม่ดิ้นน้ำไม่อยากจะอาบอะไรพวกนี้ครับเป็นอาการที่นกต้องมีการปรับตัวนะครับผมนะครับ
อืม มีวิธีการยังไงครับคุณบอยจะให้นกปรับตัวถ้าเจออาการแบบนี้ครับ
วิธี ผมจะใช้วิธีการหนึ่งที่จะทำให้นกเขา ปรับตัวได้ง่ายแล้วก็ขึ้นได้ง่ายนะคือเป็น ช่วงเช้าผมจะเอาให้นกกิน ผลไม้เพียงอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นกล้วย หรือมะละกอหรือว่าตำลึงนะครับให้กินเพียงอย่างเดียวก่อน นะครับหลังจากนั้นประมาณแปดโมงนะครับผมถึงจะเอาอาหารเม็ดให้เขากิน นะครับอาหารเม็ดให้เขากินให้กินอาหารเม็ดเพียงอย่างเดียวก็คือเอาผลไม้ออกแล้วก็เอามาคลุมผ้ามาแขวนไว้ที่ชายคา นะครับมาแขวนไว้ที่ชายคาให้เขาได้ยินเสียงนกตัวอื่นๆนะครับ นกมันจะมีการแบบอยากจะเริ่มร้องนะครับอยากจะเริ่มร้องอยากจะเริ่มเล่นนะครับมันจะเหมือนเป็นการทำให้นกอัดอั้นอารมณ์ทำให้นกมันขึ้นเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มาเปิดผ้าอีกทีหนึ่งก็ประมาณช่วงเที่ยง นะครับเปิดผ้าอีกทีหนึ่งช่วงเที่ยงไปเปิดไว้แยกนะครับเปิดไว้แยก ผมจะไม่เอานกใหม่มาปะทะกันแบบนี้ครับผมจะแยกออกไปอยู่นอกบ้านให้เขาได้ร้องให้เขาได้สบายใจก่อนนะครับให้เขาได้ขึ้น นะครับให้เขามีอาการขึ้นเต็มที่นะครับ ถึงจะเอาเข้ามาให้เขาปะทะกันกับนกในบ้านแต่จะไม่เปิดปะทะกันนกที่บ้านจะไม่ให้มันรวมกันเลยจะปิดกั้นไว้ตลอดนะครับจะปิดกั้นไว้ตลอดไม่เอามาปะทะกันจะกั้นไว้แบบนี้ตลอดเลยครับจะไม่
อืม นี่ครับดูวิธี คุณบอยทำไว้นะครับ
จะ
ทั้งวันเลยนะครับเอาไว้แบบนี้กั้น
กั้นไว้ตลอด
ปิดผ้าไว้นะครับได้ยินแต่เสียงกันนะครับ นกจะไม่เบื่อหน้ากันนะครับแบบนี้
ครับคือจะคุมผ้าไว้ครับในช่วงนกใหม่มันจะทำให้นกมันขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับถ้าเปิดไว้เลยนกมันจะโอกาสขึ้นมันจะช้านิดนิดนิดนึงนะครับตามที่ผมได้ ได้แต่งมานะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ลองลองทำดูได้นะครับผม ก็สำหรับนกแข่งนะครับที่ผมคัดอยู่นะครับผมจะเป็นการแข่งนับประเภทนับดอก นกที่ผมชอบนะครับผมจะชอบนกที่ ร้องเพลงง่ายๆ ปากเบาๆนะครับรอบร้องที่ค่อนข้างเร็วดอกต่อดอกแล้วก็เป็นเป็นมีเบิ้ลหรือว่า มีเบิ้ลเยอะๆอย่างเงี้ยครับ นกตัวนั้นต้องเป็นนกที่ ร้องร้องได้เข้าตาแล้วก็โดนใจเราด้วยนะครับบางที จังหวะการร้องเหมือน เหมือนไม่อยากร้องก็ต้องร้องอย่างเงี้ยครับมันมันจะเป็นแบบมันจะมีเข้าเข้าตาในช่วงบางจังหวะอยู่นะครับเพราะว่าในการแข่งนกในแต่ละครั้งผมจะไม่ไม่ได้ดูแค่นกผมเพียงอย่างเดียว ผมจะดูนกทุกตัวที่อยู่บนราวนะครับว่านกแต่ละตัวมันร้องยังไงนะครับจะมี ลักษณะพิเศษยังไงนะครับก็จะเอามาเป็นการคัดนกเข้ามาด้วยนะครับ ก็จะชอบนกปากเบารอบเร็วรอบจัดมีเบิ้ลอย่างเงี้ยครับที่สำคัญก็คือร้องเล่นเหนียว นะครับร้องเล่นเหนียวแล้วก็ หมานเงินรางวัล
อ
นะครับหืมานเงินรางวัลนะครับ
ม
บางทีเหมือนไม่ได้นะครับแต่มันก็ยังได้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นการถือเคล็ดนิดๆหน่อยๆสำหรับการคัดนกของผมอยู่อย่างเงี้ยครับ นะฮะบางตัวเหมือนจะไม่ร้องแต่มันก็ร้องอย่างเงี้ยครับ นกเป็นนกที่ร้องเพลงง่ายๆครับที่ชอบนะครับ
อันนี้คือวิธีการ คัดนกเข้าใหม่ของคุณบอยนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้อยากให้คุณบอยฝากถึง พี่ๆสมาชิกนกกรงหัวจุกหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่คิดอยากจะเลี้ยงหน่อยนะครับ
ก็สำหรับ นกกรงหัวจุกนะครับก็มีมนต์เสน่ห์ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับเราต้องถ้าเราจะเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับเราก็ต้องตั้งจุดประสงค์มาก่อนว่า เราต้องการเลี้ยงเพื่ออะไรนะครับเพราะว่าการเลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี่ยจะประสบผลสำเร็จมันก็ไม่ได้ยากอยู่ที่ว่าเราตั้งจุดประสงค์ให้มันตรงก่อนว่าเราต้องการเลี้ยงเพื่ออะไรหนึ่งเลี้ยงฟังเสียงเลี้ยงฟังเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงฟังเสียงสองเลี้ยงเพื่อเพาะพันธุ์ นะครับสามเลี้ยงเพื่อแข่งนะครับเราเลี้ยงเพื่อแข่งเราก็ไปแยกประเภทอีกว่าเราแข่ง แข่งประเภทไหนที่เราชอบนับดอกหรือว่าเสียงทองหรือว่าสากลนะครับแล้วก็ หานกให้มันตรงตามตามที่จุดประสงค์ที่เราต้องการไว้นะครับมันก็จะประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงนกกรงหัวจุกได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมนะครับแล้วก็เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับนกกรงหัวจุกเนี่ยเลี้ยงให้มีความสุขนะครับไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะครับไปแข่งก็ให้มีความสุขเลี้ยงฟังอยู่บ้านก็ให้มีความสุขเลี้ยงเขาให้ดีเดี๋ยวเขาก็จะตอบแทนให้เราทุกๆอย่างเลยนะครับที่เราต้องการจากเขานะครับผม
นี่นะครับ คุณบอยจะพาเราชมผลงานและถ้วยรางวัลต่างๆนะครับ ของนกแต่ละตัวด้วยนะครับ ว่าตัวไหนได้รางวัลแบบไหนมาบ้างครับ
นะครับก็ถ้วยรางวัลนะครับก็จะมีปกติจะเยอะมากนะครับแต่ที่นี้ผมเอาออกไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็จะเหลือแต่ถ้วยใบใหญ่ที่เก็บไว้นะครับผมที่ถ้วยใบใหญ่ที่เก็บไว้ใบแรกนะครับก็จะเป็น อ่าเป็นถ้วยที่ผมภูมิใจมากนะครับเพราะว่าเป็นถ้วยใบแรกเลยที่ทำให้ผมได้ที่หนึ่งนะครับแต่มันเป็นนกตัวเก่าที่ผมได้มานานแล้วนะครับแต่ตอนนี้นกไม่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าบ้านจันทร์
อืมเจ้าบรรจันทร์นะครับ
นะครับ เจ้าบ้านจันทร์นะครับรายการแรกที่ทำให้ที่หนึ่งให้ผมได้คือเป็นรายการปากเปียกนะครับวันนั้นร้องสิบสองดอกนะครับขันแรกมาเจ็ดขันที่สองมาห้าดอก นะครับผมนะครับ
อันนี้อันดับที่หนึ่งนะครับอืม
อันดับที่หนึ่งครับ แล้วก็อีก ตัวหนึ่งนะครับเป็นนกที่ผมอ่า เป็นนกเก่าของผมไปด้วยนะครับก็เป็นรายการปากเปียกเหมือนกันนะครับชื่อเจ้ากำแพง นะครับ
เจ้ากำแพงนะครับ
เจ้ากำแพงนะครับเป็นนกหลักๆตัวเก่าเลยนะครับที่ที่เล่นกันอยู่นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วนะฮะ อ่าเป็นรายการ
รายการปากเปียก
รายการปากเปียกนะครับเมื่อก่อนจะเป็นสองขันนะครับสองขันวันนั้นก็ร้องสิบสองดอกเหมือนกันนะครับขันละหกดอกทั้งสองขันเลย นะครับขันละหกดอกทั้งสองขันเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับของรายการหกขันรวมดอกนะครับตัวนี้น่าจะเป็นในส่วนของเจ้าดิเลก นะครับเจ้าดิเลกร้องไว้ก็น่าจะประมาณสี่สิบ สี่สิบเอ็ดดอกประมาณนี้ครับประมาณสี่สิบเอ็ดดอกรายการหกขันรวมดอก
อืม นี่ก็ที่หนึ่งนะครับเนี่ย
นะครับนี่ก็ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ถ้วยที่หนึ่งอีกถ้วยนะครับเป็นของรายการสี่ยก วี ไอ พี ของป๋าหมายระยองจัดขึ้นมานะครับอยู่ที่ สนามทองประดับนาขานะครับ จัดโดยพี่เสรีนะครับจัดโดยพี่เสรีถ้วยใบนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเจ้าเจ้าเจ้าบ้านไผ่นะครับเป็นตัวร้องไว้นะครับ
อืม เจ้าบันไผ่
วี ไอพี วันนั้นน่าจะ ยกชิงหกดอก นะครับมีหกดอกสองตัวเชยใหม่ เชยใหม่นะครับได้ที่หนึ่งนะครับเชยใหม่เชยใหม่ได้เจ็ดดอก
เห็นแล้วนะครับผลงานของเจ้าบ้านไผ่ครับ
ครับ นะครับเชยใหม่นะครับ ได้เจ็ดดอกเบิ้ลสามหนึ่งชุดเบิ้ลสองสองชุดนะครับ เป็นของเจ้าบ้านไผ่นะครับถัดมาก็เป็นของเจ้าบ้านไผ่อีก
โอ
นะครับถัดมาก็เป็นของเจ้าบ้านไผ่นะครับเป็นถ้วยที่ค่อนข้างสวยมากของงาน
้
ที่โรงเรียนบ้านเดือรายการ วี ไอ พี นะครับจัดโดยครอบครัวหัวจุกครอบครัวหัวจุกที่อุดรธานีนะครับผมนะครับ แล้วก็ ถ้วยอีกใบหนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นรายการที่ผมค่อนข้างอยากได้ นะครับ ถ้วยรายการนี้ผมติดผมผมใช้เวลาอยู่ห้าปีถึงจะได้ครอบครองรางวัลใหญ่เพราะว่า รายการนี้จัดแค่ปีละครั้งนะครับแล้วก็เป็นสนามที่เรียกว่าสนามปราบเซียนก็คือ
โอ้ผมพอจะนึกออกแล้วครับสนามนี้สนามปราบเซียน
สนาม สนามที่อยู่ริมบึงแก่นนครนะครับเป็นสนามที่ค่อนข้างแคบนะครับขอบสนามมันมีสิ่งเร้าค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับต้นปาล์มนกพิราบ นะครับแล้วก็ เสียงคนเชียร์ที่ค่อนข้างอยู่ใกล้นะครับ ได้มายากมากสำหรับสำหรับรายการนี้นะครับดวงเหมือนจะได้ครับนกร้องไม่เยอะครับร้องแค่เจ็ดดอกนะครับยกชิง นะครับขันแรกสามขันที่สองสี่นะครับก็ได้ที่หนึ่งมาดวงเหมือนจะได้นะครับเนี่ยครับร้องไม่เยอะเลยนะครับแต่ว่าวันนั้นนกร้องยากครับนะครับเป็นสนามที่ร้องยากนะครับก็เลยได้ได้ที่หนึ่งมานะครับแล้วก็ถัดมาอีกนะครับเอ่อเป็น ถ้วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับของสนามที่อุดรธานีนะครับเป็นสวนป่าอเมซอนนะครับผมนะครับสวนป่าอเมซอน เอ่อรายการนี้นะครับยกชิงนะครับร้องอยู่ที่ หกกับห้านะครับหกกับห้า ตอนนี้น่าจะเป็นเจ้าเจ้าบ้านไผ่ นะครับน่าจะเป็นเจ้าบ้านไผ่ นะครับ แต่อีกถ้วยหนึ่งที่
คุณบอยวางถ้วยไว้สูงมากครับต้องขึ้นเก้าอี้ก่อนนะครับ
ที่ภูมิ แต่อีกถ้วยหนึ่งที่ค่อนข้างภูมิใจเลยนะครับก็คือถ้วยนี้เอ่อ มันเป็นศึกชิงแชมป์นับดอกภาคอีสานนะครับ ได้รางวัลที่หนึ่งมานะครับอ่าเป็นนับดอกแชมป์แชมป์นับดอกของภาคอีสานก็คือเจ้าทองม้วนนะครับนะครับได้เป็นแชมป์ภาคอีสานในวันนั้นนะครับ
นี่คือถ้วยของเจ้าทองม้วนนะครับได้อันดับที่เท่าไหร่ครับคุณบอยครับ
ครับ ได้ที่หนึ่งครับของ แชมป์ภาคอีสาน
อ๋อรางวัลที่หนึ่งนะครับ
นะครับปีหกสี่ ครับผมที่สนามจอมพลครับ
เจ้าทองม้วนนะครับผลงาน โดดเด่น คนลาวแข่งนะครับ
ครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งรางวัลนะครับตรงนี้น่าจะเป็นของอุดรธานีที่สนามนาคา นะครับยกชิงนะครับตรงนี้ได้เป็นของเจ้าทองม้วนครับ ตรงนี้ได้เป็นเจ้าทองม้วนยกชิงขันแรกร้องมาสี่นะครับขันที่สองร้องมาแปด
โอ้คันแรกสี่ดอกคันสองแปดดอกนะครับ
นะครับ ใช่ครับขันสี่แปดขันสองร้องแปดดอก แล้วก็ถัดมาอีกนะครับผมนะครับที่ ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งไปแข่งมาที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอวังสะพุงนะครับ
ใหม่ๆร้อนๆสดๆ
ในที่หนึ่งโอเพ่นนะครับผมนะครับ ในที่หนึ่งโอเพ่น ผมไม่แน่ใจผมได้เก็บคะแนนไว้ไหม ครับวังสะพุงแล้วก็ที่สองถ้วยที่สองนะครับอีกถ้วยหนึ่งนะครับของเจ้าทองม้วนนะครับนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ
นี่
ของเจ้าทองม้วนนะครับ
ผลงานเจ้าทองม้วนนะฮะ
ถ้วยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเห็นตอนแรกโอ้ทำไมอยากได้ถ้วยใบนี้จังเลยนกเราจะร้องได้หรือเปล่า เจ้าทองม้วนจัดให้ครับ ร้อง ร้องยกคัดแทบจะไม่รอดนะครับ ประคองตัวมานะครับ ขันแรกสอง ขันที่สองมาเอ็กขันที่สามมาสี่
โอ้โห
นะครับ แปดดอกพอดีเป๊ะเลยนะฮะแต่พอเขายกชิงครับนะครับเขาถูกจังหวะ
อืมทำงานยกชิงนะครับเนี่ย
ครับเต็มช็อตเลยนะครับ ขันแรกมาห้าขันที่สองมาแปดนะครับผมนะครับ ที่สนามอุดรธานีนะครับถ้วยค่อนข้างสวยมากนะครับ ถ้วยค่อนข้างสวยมาก
อันดับที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ของเจ้าทองม้วนนะครับ
ครับ เจ้าทองม้วนครับ อันนี้คือรางวัลหลักๆ ส่วนรางวัลที่สองอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นก็จะหมุนเวียนกันครับทีเด็ดทองม้วนนะครับ
ผลงานบางส่วนนะครับ ตัวนี้ผลงานบางส่วนของคุณบอยบ้านไผ่นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการแข่งนกกรงหัวจุกนะครับผม
สนับสนุนโดย ดวงและจังหวะทีม ทีมงานนกกรงหัวจุกสายแข่ง เป้อุดรฟาร์ม ฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซี จำหน่ายลูกนกกรงหัวจุกแฟนซี สายเผือกสายด่าง กรงช่างเติ่ง กรงนกคุณภาพ ใช้ดีแข็งแรงทนทาน อีสานทิพย์ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ